สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครัวตามใจ by Nooyok จะพาทุกคนมาทำวุ้นกรอบกลิ่นมะลินะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ครัวตามใจ by Nooyok ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะสำหรับวุ้นกรอบกลิ่นมะลิค่ะ ก่อนอื่นเราเตรียมน้ำเปล่า 1,500 ml นะคะ เทลงในภาชนะ ตามด้วยผงวุ้น 4 ช้อนโต๊ะค่ะ เราจะแช่ผงวุ้นในน้ำเปล่าก่อนนะคะ ประมาณ 10 นาทีเพื่อให้ผงวุ้นอิ่มน้ำนะคะทุกคน แล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยนำไปขึ้นตั้งไฟ คนจนผงวุ้นละลายนะคะ ก็คือไม่มีเม็ดๆติดตรงทัพพีของเรานะคะ ทุกคนก็เป็นการใช้ได้เนาะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ น้ำตาลทรายเราจะใช้อยู่ที่ 300 กรัมนะคะทุกคน แล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าน้ำตาลจะละลายนะคะ พอน้ำตาลละลายดี หนูหยกจะใช้สีเหลืองไข่นะคะ เพิ่มสีสันให้กับวุ้นของเรา และก็เติมด้วยกลิ่นมะลิค่ะ เพื่อความหอมนะคะ ประมาณ 1 ช้อนชา แล้วก็คนจนเข้ากันดีค่ะทุกคน หลังจากที่คนเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ปิดไฟและก็นำวุ้นเทใส่ภาชนะค่ะสำหรับใครมีพิมพ์วุ้นพิมพ์กลมพิมพ์ดอกไม้ก็สามารถใช้แทนได้นะคะ อันนี้หนูหยกจะใส่เป็นถาดธรรมดานะคะทุกคน หลังจากที่เราใส่ภาชนะเรียบร้อยแล้ว เราก็จะพักไว้ให้วุ้นของเราเซตตัวนะคะ ประมาณ 30 นาที หรือใครจะเอาแช่ในตู้เย็นก็ได้นะคะ โอเคค่ะทุกคน 30 นาทีผ่านไปนะคะ วุ้นของเราก็เริ่มเซตตัวแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเทวุ้นออกจากพิมพ์ค่ะ แล้วก็หั่นเป็นเส้นยาวๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะหั่นเป็นลูกเต๋าค่ะ ขนาดตามชอบเลยนะคะ ใครชอบเล็กชอบใหญ่นะคะ หรือใครจะมีที่หั่นเป็นหยักๆนะคะ เราก็สามารถนำมาหั่นได้นะคะ เพื่อความสวยงาม หลังจากที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้รูปร่างประมาณนี้นะคะ หนูหยกทำมานะ หลังจากนั้นเราก็นำวุ้นที่เราหั่นแล้วไปใส่ภาชนะ แล้วก็นำไปตากแดดนะคะทุกคน ระยะเวลาในการตากเราจะใช้อยู่ที่ประมาณ 4 วันนะคะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ สำหรับอันนี้คือ Nooyok ตากได้แล้วประมาณวันหนึ่งนะคะ วุ้นของเราก็จะมีความวาวๆ ความหนึบๆของตัววุ้นนะคะทุกคน ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะทุกคน หลังจากที่เราตากครบแล้ว 4 วันนะคะ เรามาดูความกรอบกันค่ะ เป็นไงบ้างคะทุกคน ความกรอบนะคะ อันนี้ก็คือเนื้อของวุ้นกรอบของเรานะคะ จะมีความเคลือบน้ำตาลอยู่ด้านนอกนะคะ จะกรอบๆข้างในก็จะหนึบๆนะคะ แค่นี้วุ้นกรอบของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถเก็บใส่ภาชนะที่ปิดฝามิดชิด เอาไว้ทานเล่นได้หลายๆวันนะคะ ทุกคน สามารถเก็บได้นานนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไปลองทำดูนะ สำหรับวันนี้ครัวตามใจ by Nooyok ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ